อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์รายการเพื่อสันติชนเสนอเรื่องจรรยามารยาทในการให้สลามตอนที่ 2วิธีการให้สลาม อัลกุรอานซูเราะห์อันนิซาบทที่4อายะห์ที่86ความว่า และเมื่อพวกเจ้าได้รับการอวยพร ด้วยคำอวยพรเช่น ได้รับคำอวยพรว่าอัสสลามุอะลัยกุม ก็จงกล่าวอวยพรตอบที่ดีกว่านั้นเช่น กล่าวว่าอะลัยกุมมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์หรือไม่ก็กล่าวคำอวยพรนั้น คือ คำนวณนับทุกสิ่งทุกอย่างที่มนุษย์ได้ประกอบไว้จะดีหรือชั่วจะมากหรือน้อยก็ตามแม้แต่การกล่าวคำอวยพรตอบรับที่ดีกว่า ก็จะทรงคิดคำนวณไว้เพื่อตอบแทน จากอิมรอน บินฮุซอยรอฎิยัลลอฮุอันฮุความว่า มีชายคนหนึ่งได้มาหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วกล่าวว่าอัสสลามุอะลัยกุม ท่านจึงตอบสลาม แล้วเขาก็นั่งลงแล้วท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกว่าได้10ต่อมามีคนอื่นมาหาอีกเขากล่าวว่าอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ ท่านจึงตอบกลับแล้วเขาก็นั่งลงท่านบอกว่าได้20ต่อมาก็มีคนอื่นมาหาอีก เขากล่าวว่าอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ท่านก็ตอบกลับแล้วเขาก็นั่งลงท่านบอกว่าได้30เป็นหะดีษซอฮีฮ์บันทึกโดยอบูดาวุดหมายเลข5195ซอฮีฮ์สุนันอบีดาวุดหมายเลข4327ตัรมีซีหมายเลข2689และ ซอฮีฮ์สุนันตัรมีซีหมายเลข2163ความประเสริฐของผู้ที่ให้สลามก่อน รายงานจากอบูอายุบ อัลอัศอรีความว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าท่านไม่อนุมัติให้มุสลิมตัดสัมพันธ์กับพี่น้องของเขาเกินกว่า3คืน ซึ่ง สองคนนั้นเจอกันแล้วต่างคนก็ต่างหนีหน้า กัน และผู้ที่ประเสริฐกว่าในสองคนนั้นคือผู้ที่เริ่มให้สลามก่อนบันทึกโดยอัลบุคอรีหมายเลข6077มุสลิมหมายเลข2560รายงานจากอบู อุมามะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุความว่า ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าแท้จริงผู้มีความพิเศษ กับพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามากที่สุดคือ คนที่เริ่มให้สลามก่อนคนอื่น เป็นหะดีษซอฮีฮ์บันทึกโดยอบูดาวุดหมายเลข5197และซอฮีฮ์สุนันอบีดาวุดหมายเลข4338ตัรมีซีหมายเลข2694และซอฮีฮ์สุนันติด อัตตัรมีซีหมายเลข2167ผู้ที่สมควรให้สลามก่อน รายงานจากอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุความว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าเด็กควรให้สลามแก่ผู้ใหญ่ คนเดินผ่านควรให้สลามแก่คนนั่ง หะดีษหมายเลข2160รายงานจากอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุความว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าผู้ที่ขับขี่ยานพาหนะควรให้สลามแก่ผู้ที่เดินผู้ที่เดินควรให้สลามแก่ผู้ที่นั่ง และกลุ่มคนที่น้อยกว่าควรให้สลามแก่กลุ่มคนที่มากกว่าบันทึกโดย อัลบุคอรีหมายเลข6232และมุสลิมหมายเลข2160การให้สลามแก่สตรีและเด็ก รายงานจากอัสมะบินตุชยาซีดรอฎิยัลลอฮุอันฮาความว่า ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เดินผ่านหน้าพวกเราในหมู่สตรีกลุ่มหนึ่งแล้วท่านก็ให้สลามแก่พวกเรา เป็นหะดีษซอฮีฮ์บันทึกโดยอบูดาวุดหมายเลข5204หะดีษซอฮีฮ์สุนันอบีดาวุดหมายเลข4336อิบนุมายะห์หมายเลข3701และซอฮีฮ์สุนันอิบนุมายะห์หมายเลข2986รายงานจากอานัสบินมาลิกรอฎิยัลลอฮุอันฮุความว่าท่านอานัสได้เดินผ่านพวกเด็กๆกลุ่มหนึ่งแล้วท่านก็ให้สลามแก่พวกเขาและกล่าวว่า ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยทำอย่างนี้ บันทึกโดยอัลบุคอรีหมายเลข6247และมุสลิมหมายเลข2168ผู้ใดผ่านกลุ่มคนที่มีทั้งมุสลิมและไม่ใช่มุสลิมก็ให้สลามโดยมุ่งเจตนาต่อคนมุสลิม รายงานจาก อุซามะบินชัยรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาความว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ไปเยี่ยมซะอัดบินอุบาดะห์ในระหว่างทางท่านได้ผ่านกลุ่มคนที่ ปะปนกันซึ่งมีทั้งคนมุสลิมและมุชริกผู้กราบไหว้รูปปั้นและคนยะฮูด ท่านจึงให้สลามแก่พวกเขาและท่านก็หยุดลงพักซึ่งท่านได้เรียกร้องพวกเขาสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและอ่านกุรอานให้พวกเขาฟังบันทึกโดยอันบุคอรีหมายเลข5663มุสลิมหมายเลข1798การให้สลามในตอนเข้าออก รายงานจากอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุความว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า เมื่อผู้ใดไปถึงยังชุมชนก็จงให้สลาม และเมื่อต้องการจะปลีกตัวออกมาก็จงให้สลามเช่นกันเพราะไม่ใช่ว่าการให้สลามครั้งแรกนั้นจะมีความพิเศษควรกระทำมากกว่าการให้สลามครั้งหลัง หะดีษ มีสายรายงานที่ดีบันทึกโดยอบูดาวุดหะดีษเลขที่5208ซอฮีฮ์สุนันอบีดาวุดหมายเลข4340อัตติรมีซีหมายเลข2706ซอฮีฮ์สุนันติรมีซีหมายเลข2177และ อัสซิลซิละอัสซอฮีฮะ หมายเลข183ไม่ต้องโค้ง ตัวเมื่อพบกัน รายงานจากอานัสบินมาลิกรอฎิยัลลอฮุอันฮุความว่าชายคนหนึ่งได้กล่าวว่าโอ้ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม คนหนึ่งในหมู่พวกเราที่เจอกับพี่น้องของเขาหรือเพื่อนของเขาเขาต้องโค้งตัวให้เขาด้วยหรือไม่ ท่านตอบว่าไม่ต้อง เขาถามต่อว่าแล้วเขาต้องโอบกอดและจุมพิษด้วยหรือไม่ท่านตอบว่าไม่ต้องเขาถามต่อว่าแล้วเขาต้องจับมือเขาหรือไม่ ท่านตอบว่าใช่แล้ว หะดีษฮัสซันบันทึกโดยอัตติรมีซีหมายเลข2728 ซอฮีฮ์สุนันอัตติรมีซีหมายเลข2195อิบนุมายะห์หมายเลข3702และซอฮีฮ์สุนันอิบนิมายะห์หมายเลข2987 ขออภัย คุณค่าของการจับมือกันรายงานจากอัลบารอรอฎิยัลลอฮุอันฮุความว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวความว่า ไม่มีมุสลิมคนใดในสองคนที่เจอกันแล้วต่างจับมือกันเขาทั้งสองจะได้รับการอภัยโทษก่อนที่พวกเขาจากกัน หะดีษฮัสซันบันทึกโดยอบูดาวุดหมายเลข5212 ซอฮีฮ์สุนันอบีดาวุดหมายเลข4343 4343อัตติรมีซีหมายเลข2727และซอฮีฮ์สุนัน อัตติรมีซีหมายเลข2197 การจับมือพร้อมกับการโอบกอดให้กระทำกันเมื่อใด รายงานจากท่านอานัสรอฎิยัลลอฮุอันฮุความว่า เหล่าสหายของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเมื่อพวกเขาเจอกัน พวกเขาก็จับมือกัน และเมื่อพวกเขากลับจากการเดินทางไกลพวกเขาก็โอบกอดกันเป็นสายรายงานที่ดีบันทึกโดยอัตตอบารอนีในอัลอัลซอดหมายเลข97อัสซินซิละ อัสซอยฮีนฮะหมายเลข2647ลักษณะการตอบสลามแก่ผู้ที่ไม่อยู่ต่อหน้า รายงานจากท่านหญิงอาอิชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮาความว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวกับเธอว่าโอ้อาอิชะห์ มาลิกะห์ยิบรีน ได้ให้สลามแก่เธอแล้วเธอก็ตอบว่าวะอะลัยฮิสสลาม วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ท่านมองเห็นในสิ่งที่ฉันมองไม่เห็นบันทึกโดยอัลบุคอรีหมายเลข3217และมุสลิมหมายเลข2447รายงานหะดีษว่ามีชายคนหนึ่งมาหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วกล่าวว่า พ่อของฉันฝากสลามแก่ท่านด้วย แล้วท่านก็ตอบว่า อะลัยกะวะอะลาอาบีกัสสลามขอความสันติประสบแก่ท่านและพ่อของท่านหะดีษฮัสซันบันทึกโดยอามัดหมายเลข23492อบูดาวุดหมายเลข5231 และ ซอฮีฮ์สุนันอบีดาวุดหมายเลข 4358 หะดีษเกี่ยวกับการยืนต้อนรับผู้มาเยือนเพื่อช่วยเหลือเขาหรือให้เกียรติแก่เขา รายงานจากอบูซะอีดรอฎิยัลลอฮุอันฮุความว่า <coughs> ชาวเผ่า กุรอยซะห์ได้ <coughs> ขออภัย ได้ตกลงจะยอมรับการ ตัดสินของคดีของซะอัดบินมูอัสท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงส่งคนไปเชิญให้ซะอัดมาพบ เมื่อซะอัดมาถึงท่านนบีก็กล่าวว่าพวกท่านจงลุกขึ้นไปหาหัวหน้าของพวกท่านคนที่ดีที่สุดของพวกท่าน บันทึกโดยอัลบุคอรีหมายเลข6262มุสลิมหมายเลข1768และในสำนวนอื่นรายงานว่าพวกท่านจงลุกขึ้นไปยังหัวหน้าของพวกท่านแล้วพยุงเขาลงมา หะดีษฮะซันบันทึกโดยอามัดหมายเลข25610อัสซิลซียะซีละ อัสซอฮียะ อัสซอฮียะฮีฮะหมายเลข67รายงาน จากอาอิชะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮาความว่าฉันไม่เคยเห็นใครที่ละม้ายคล้ายคลึงกับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในด้านบุคลิกความเป็นผู้ดีความการดำเนินชีวิตและท่าทาง มากไปกว่าฟาติมะห์ ขออัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงให้เกียรติแก่เธอ ซึ่งเมื่อเธอเข้ามาหาท่านท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิจะลุกขึ้นต้อนรับเธอแล้วจูงมือและจุมพิตเธอ แล้วให้เธอนั่งลงบนที่นั่งของท่าน และเมื่อท่านเข้ามาหาเธอเธอก็ลุกขึ้นไปต้อนรับท่านและจูงมือ แล้วจุมพิตท่าน และพาท่านนั่งลงบนที่นั่งของเธอ หะดีษซอฮีฮ์บันทึกโดยอบูดาวุดหมายเลข5217ซอฮีฮ์สุนันอบีดาวุดหมายเลข4347ตัรมีซีหมายเลข3872และซอฮีฮ์สุนัน อัตติรมิซีหมายเลข3039การให้สลาม3ครั้ง เมื่อไม่มีคนได้ยิน ท่านอานัสรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้รายงานจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น เมื่อพูดคำใด ท่านจะทวน3ครั้งจนคนเข้าใจ และเมื่อท่านมาหา คนกลุ่มใดท่านจะให้สลามแก่พวกเขา ท่านจะให้สลามแก่พวกเขา3ครั้งบันทึก โดยอัลบุคอรีหมายเลข95การให้สลามแก่กลุ่มคน รายงานจากอาลีบินอบีตอลิบรอฎิยัลลอฮุอันฮุความว่า ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าเพียงพอสำหรับชนกลุ่มหนึ่งเมื่อพวกเขาผ่าน กลุ่มคนอื่นๆด้วยการให้สลามของ คนคนเดียวในหมู่พวกเขา และเพียงพอสำหรับ ชนกลุ่มหนึ่งที่นั่งอยู่ด้วยการตอบสลามเพียงคนเดียวในหมู่พวกเขาหะดีษฮัสซันบันทึกโดยอบูดาวุดหมายเลข5210ซอฮีฮ์สุนันอบีดาวุดหมายเลข 2อันซิซิละ อัสซอฮีฮะหมายเลข1412และ อัล อิรวะหมายเลข778ไม่กล่าว หรือตอบสลามในขณะกำลังถ่ายทุกข์ รายงานจากอิบนุอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาความว่า มีชายคนหนึ่งได้ผ่านมาขณะที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกำลังถ่ายปัสสาวะอยู่ แล้วเขาก็ให้สลามแต่ท่านไม่ได้ตอบสลามแก่เขาบันทึกโดยมุสลิมหมายเลข370รายงานจาก อัล มุฮาจิด บิลกุลฟุสรอฎิยัลลอฮุอันฮุรายงานว่า ท่านได้มาหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขณะที่ท่านกำลังถ่ายปัสสาวะอยู่ท่านได้ให้สลามแก่ท่านแต่ท่านไม่กล่าวตอบจนกระทั่ง ได้ทำวูดุอาบน้ำละหมาดเสร็จ แล้วท่านก็ขอโทษโดยกล่าวว่า ฉันไม่อยากที่จะเอ่ยนามของพระอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้สูงส่งนอกจากในสภาพที่สะอาด หะดีษซอฮีฮ์บันทึกโดยอบูดาวุดหมายเลข17ซอฮีฮ์สุนันอบีดาวุดหมายเลข13อันนะซาอีหมายเลข38และซอฮีฮ์สุนันอันนะซาอีหมายเลข37วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์